สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเมนูไข่ดองซีอิ๊วกันนะครับนี่คือ พร้อมรับประทานที่ผมทำเมื่อวานนี้ ส่วนผสมมีไข่ต้ม แล้วก็มีเครื่องเคียงอีกสามชนิดนะตามเลยเลยใครจะเป็นจากหอมแดงเป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับมีกระเทียม มีพริก นะครับอันนี้ผมใช้หอมหัวแดงมันก็มีกลิ่นหอมแต่บางคนก็ใช้หอมหัวใหญ่ได้นะครับ อ่าครบแล้วก็มาทำกันได้เลยนะครับ มาเครื่องปรุงน้ำดองกันนะครับนี่เลยครับน้ำเปล่าน้ำตาลน้ำส้มสายชูน้ำ น้ำปลาซีอิ๊วผสมให้เข้ากัน นะครับ ให้ร้อนร้อนอุ่นๆ พอจากนั้นชิมรสตามต้องการนะครับ แล้วเราก็ไปเตรียมภาชนะแกะไข่ต้มให้เรียบร้อยใส่ในแล้วก็ตักน้ำดองที่เราปรุงแล้วใส่เข้าไป อ่าพร้อมแล้วนะครับใส่เครื่องปรุง สามชนิดที่เราเตรียมไว้ ใส่ให้หมดเลยยิ่งเยอะยิ่งหอมยิ่งอร่อย นะครับ แล้วแต่คนจะทำนะครับว่าจะทำเยอะทำน้อยกี่ฟองก็แล้วแต่ให้มันไข่ออกสีฉ่ำๆหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝาแช่ตู้เย็น ห้าถึงหก ชั่วโมงเพื่อความซึมซับเข้าไป ตกเย็นมาเราก็เอามารับประทานได้เลยนะครับกับข้าวร้อนๆตักไข่กับน้ำดองซีอิ๊วพริกหอมกระเทียม เข้าด้วยกันนี่เมนูอื่นๆอีกมากมาย พร้อมรับทานอาหารเมนูง่ายๆแสนอร่อยกับครอบครัว อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ ติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ